สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชื่นใจเมื่อได้ฟัง รายการที่จะพาหัวใจของคุณกลับมาพักผ่อน ด้วยเรื่องเล่าเคล้าธรรมะ ที่จะทำให้คุณเห็นความงามในความธรรมดาของชีวิต ผมรับหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมทางนำเรื่องราวดีๆ มาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่ผมเชื่อว่า อาจจะกำลังดังก้องอยู่ในหัวใจของใครหลายคน โดยเฉพาะพวกเราที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงวัยที่เรียกว่า ไม้ใกล้ฝั่ง หัวข้อในวันนี้คือ ถ้าแก่แล้วไม่มีเงิน เราจะยังมีความหมายอยู่ไหม ผมเตรียมเรื่องราวชีวิตของชายคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง แบ่งเป็น สิบ ส่วนด้วยกัน วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่บทนำและส่วนที่ หนึ่ง ถึงส่วนที่ สาม ครับ ลองหลับตาหรือทอดสายตาไปไกลๆ แล้วปล่อยใจไปกับเรื่องราวนี้พร้อมกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ในยามบ่ายที่แดดเริ่มอ่อนลง คุณนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรดในบ้านที่เงียบสงัด มองดูมือที่เริ่มเหี่ยวย่นของตัวเอง แล้วจู่ๆคำถามหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในใจ คำถามที่หนักอึ้งราวกับหินก้อนใหญ่ทับอก คำถามที่ว่า ถ้าวันพรุ่งนี้เราตื่นมาแล้วพบว่า เงินเก็บก้อนสุดท้ายหมดไป หรือเรี่ยวแรงที่จะหาเงินมันไม่เหลือแล้ว ตัวเราคนนี้จะยังมีความสำคัญกับใครอยู่ไหม เราอยู่ในโลกที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างต้องใช้เงินแลกมา แม้กระทั่งความสะดวกสบายในยามแก่เฒ่า หลายคนกลัวการเป็นภาระ ลูกหลานแยกย้ายไปมีครอบครัว ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และค่าใช้จ่ายที่ยังเดินหน้าต่อไปทุกวัน ความกังวลนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ใช่เรื่องที่คุณคิดไปเองคนเดียวครับ มันคือความจริงของสังขารและโลกสมมุติที่เราอาศัยอยู่ แต่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังตั้งคำถามใหม่ครับว่า ค่าของคนอยู่ที่เงินในบัญชี หรืออยู่ที่ลมหายใจที่ยังมีความเมตตา เรื่องราวของลุงเขียว ชายชราวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ อาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้คุณยิ้มได้ทั้งน้ำตา และพบว่าความหมายของชีวิตอาจซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณมองข้ามมาตลอดชีวิตครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่บ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ในซอยเล็กๆ ชานเมืองกรุงเทพมหานคร บ้านหลังนี้มีเจ้าของชื่อลุงเขียว ชายชราวัย เจ็ดสิบสอง ปี ผู้มีผมสีดอกเหล่า และรอยยิ้มที่ดูใจดี แต่แฝงแววตาเศร้าสร้อย อดีต ลุงเขียวเคยเป็นช่างไม้ฝีมือดี ใครๆ ในละแวกนั้นต่างก็เรียกหาช่างเขียว เวลาต้องการเฟอร์นิเจอร์สวยๆ หรือซ่อมแซมบ้าน แต่กาลเวลาไม่เคยปราณีใคร เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไป คนหันไปซื้อเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปราคาถูก ประกอบเองได้ง่ายๆ ฝีมือช่างไม้แบบโบราณของแกจึงค่อยๆ ถูกลืมเลือน ประกอบกับสายตาที่ฝ้าฟาง และมือที่เริ่มสั่น ทำให้ลุงเขียวต้องวางมือจากงานที่รักไปโดยปริยาย เช้าวันหนึ่ง แสงแดดส่องผ่านช่องหน้าต่างเข้ามากระทบกระปุกออมสินพลาสติกรูปหมูสีแดงที่วางอยู่บนหัวเตียง ลุงเขียวหยิบมันขึ้นมาเขย่าเบาๆ เสียงเหรียญกระทบกันดังกริกกริกเพียงไม่กี่ครั้ง บ่งบอกถึงความว่างเปล่าข้างใน วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของหลานชายคนเดียวเจ้าจุก ที่กำลังจะอายุครบสิบขวบ ลุงเขียวเทเหรียญทั้งหมดออกมานับ เหรียญสิบ เหรียญห้า และเหรียญบาท รวมกันแล้วไม่ถึงร้อยบาท แกถอนหายใจยาว พลางนึกไปถึงภาพในอดีต สมัยที่แกยังมีเงิน แกเคยซื้อรถบังคับวิทยุคันใหญ่ให้ลูกชาย เคยจัดงานวันเกิดเลี้ยงฉลองเพื่อนบ้าน แต่วันนี้แค่จะซื้อขนมเค้กสักชิ้นให้หลานชาย แกยังต้องคิดแล้วคิดอีก ความรู้สึกเจ็บปวดแล่นพล่านเข้ามาในอก ไม่ใช่เพราะความหิวโหย แต่เป็นความรู้สึกไร้ค่า แกมองดูมือที่หยาบกร้านของตัวเองแล้วพึมพำเบาๆว่า มือคู่นี้เคยสร้างบ้านมานับสิบหลัง เคยหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวจนสุขสบาย แต่ทำไมวันนี้มันถึงไม่มีปัญญาแม้แต่จะหาของขวัญชิ้นเล็กๆ ให้หลานรัก ความคิดน้อยเนื้อต่ำใจเริ่มก่อตัวขึ้น เป็นเหมือนเมฆหมอกสีเทาที่ปกคลุมจิตใจ ทำให้วันสดใสกลายเป็นวันที่หม่นหมอง ลุงเขียวเก็บเหรียญใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตลายสกอตตัวเก่ง ตัดสินใจเดินออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปที่ตลาด โดยหวังลึกๆว่าจะมีปาฏิหาริย์หรือช่องทางอะไรสักอย่าง ให้คนแก่อย่างแกได้ทำหน้าที่ปู่ที่สมบูรณ์แบบบ้าง
ส่วนที่สอง เงาของความเปรียบเทียบ ระหว่างทางเดินไปตลาด ลุงเขียวต้องเดินผ่านร้านกาแฟโบราณเจ้าประจำที่สภากาแฟยามเช้ากำลังคึกคัก เสียงหัวเราะพูดคุยดังจอแจ นั่นคือกลุ่มเพื่อนวัยเดียวกันของแก หนึ่งในนั้นคือเสี่ยกำพล เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่ชีวิตช่างแตกต่างราวฟ้ากับเหว เสี่ยกำพลเคยทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง และร่ำรวยมหาศาล ปัจจุบันเกษียณตัวเองแล้ว ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มีลูกหลานขับรถเก๋งคันงามมารับมาส่ง ทันทีที่เสี่ยกำพลเห็นลุงเขียวเดินผ่าน ก็กวักมือเรียกเสียงดัง เฮ้ย ไอ้เขียว มามา มาดื่มกาแฟกัน เดี๋ยววันนี้ข้าเลี้ยงเอง คำว่าเลี้ยงเองของเสี่ยกำพล แม้จะมาจากความหวังดี แต่มันกลับเหมือนมีดกรีดลงไปในใจของลุงเขียว แกเดินเข้าไปนั่งด้วยรอยยิ้มที่ฝืนเต็มทน บทสนทนาในวงกาแฟวันนั้น วนเวียนอยู่แต่เรื่องลูกหลานและความสำเร็จ เสี่ยกำพลคุยฟุ้งเรื่องเพิ่งถอยรถป้ายแดงให้หลานสาวที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ เพื่อนอีกคนก็อวดว่าลูกชายเพิ่งพาไปเที่ยวเมืองนอก ทุกคนดูมีความสุข มีเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยสีสันของความมั่งคั่ง ลุงเขียวนั่งฟังเงียบๆ มือที่กำแก้วกาแฟสั่นเทาเล็กน้อย แกพยายามจะยินดีไปกับเพื่อน แต่มารร้ายในใจที่ชื่อว่าการเปรียบเทียบ มันกลับทำงานอย่างหนัก แกเริ่มถามตัวเองว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้แบบเขา เราขยันน้อยกว่าเขาหรอ หรือเราทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ธรรมะที่เคยฟังพระท่านสอนว่าให้ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ในนาทีนั้นมันช่างทำได้ยากเหลือเกิน สำหรับลุงเขียวในตอนนี้ เงินไม่ได้เป็นแค่กระดาษที่ใช้ซื้อของ แต่มันกลายเป็นเครื่องวัดคุณค่าความเป็นมนุษย์ไปเสียแล้ว ยิ่งฟังเพื่อนคุยทับถมกันด้วยเรื่องวัตถุ ตัวของลุงเขียวก็ยิ่งหดเล็กลงเรื่อยๆ จนแทบจะหายไปจากวงสนทนา แกดื่มกาแฟจนหมดแก้ว แล้วรีบขอตัวล่ากลับ โดยอ้างว่าจะรีบไปทำธุระ ทั้งที่ความจริงแล้ว แกทนแบกรับความรู้สึกด้อยค่านี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ส่วนที่ สาม ความพยายามครั้งสุดท้าย ลุงเขียวเดินออกจากร้านกาแฟด้วยจิตใจที่ห่อเหี่ยวกว่าเดิม แกเดินเหม่อลอยมาจนถึงร้านขายของเก่าท้ายตลาด ซึ่งเจ้าของร้านเป็นคนรู้จักกัน แกนึกขึ้นได้ว่า ที่บ้านยังมีกบสายไม้เก่าแก่ตัวหนึ่ง เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อของแกทิ้งไว้ให้ มันทำจากไม้เนื้อดี ใบมีดเหล็กกล้า ถึงจะเก่าแต่ยังคมกริบ แกเคยหวงแหนมันมาก แต่ในนาทีนี้ หน้าตาของหลานชายลอยเข้ามาแทนที่ความหวงแหน แกตัดสินใจเดินย้อนกลับไปที่บ้าน หยิบกบใส่ไม้ใส่ถุงผ้า แล้วเดินกลับมาที่ร้านขายของเก่าด้วยความหวัง เมื่อไปถึง ลุงเขียววางกบใส่ไม้ลงบนโต๊ะหน้าร้านอย่างทนุถนอม บอกกับเจ้าของร้านว่า เฮีย นี่ของดีนะ ไม้สักทอง ใบมีดเยอรมัน ข้าเก็บมา ห้าสิบ ปีแล้ว เฮียช่วยดูให้หน่อยว่าพอจะแลกเป็นเงินได้สักกี่บาท เจ้าของร้านหยิบมันขึ้นมาพลิกดูไปมา แล้วส่ายหน้าเบาๆก่อนจะวางมันลงอย่างไม่ใส่ใจ ลุง สมัยนี้ไม่มีใครเขาใช้กบมือแบบนี้กันแล้ว เขาใช้กบไฟฟ้ากันหมดแล้ว เร็วแล้วเรียบกว่าเยอะ ของลุงเนี่ยเก่าก็จริง แต่มันไม่ใช่ของสะสมราคาแพง รับซื้อไว้ก็รกบ้าน ลุงเก็บกลับไปเถอะ คำปฏิเสธนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ ไม่ใช่แค่กบสายไม้ที่ถูกตีราคาว่าเป็นของเก่าไร้ค่า แต่มันเหมือนตัวลุงเขียวเองที่ถูกตีตราว่าหมดอายุการใช้งานไปด้วย แกเก็บเครื่องมือทำมาหากินชิ้นสุดท้ายลงถุงผ้าด้วยมือที่สั่นเทา เดินคอตกออกจากร้าน น้ำตาแห่งความน้อยใจเริ่มซึมออกมา ลุงเขียวเดินไปนั่งพักที่ม้านั่งในสวนสาธารณะข้างทาง มองดูผู้คนเดินขวักไขว่ ทุกคนดูมีจุดหมาย มีหน้าที่ มีสิ่งที่ต้องทำ แต่สำหรับแก โลกใบนี้ดูเหมือนจะหมุนเร็วเกินไป จนเหวี่ยงแกกระเด็นออกมาอยู่นอกวงโคจรเสียแล้ว ในขณะที่กำลังจมดิ่งอยู่กับความทุกข์ เสียงเล็กๆ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างตัว คุณตาครับ ช่วยดูจักรยานให้ผมหน่อยได้ไหมครับ โซ่มันหลุด ผมทำไม่เป็น เด็กชายตัวน้อยวัยประมาณเจ็ดขวบ จูงจักรยานคันเก่ามายืนอยู่ข้างหน้าด้วยแววตาว้าวอน ลุงเขียวมองเด็กน้อย แล้วมองดูมือที่เหี่ยวย่นของตัวเองอีกครั้ง นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบความหมายที่แท้จริง หรือจะเป็นเพียงอีกหนึ่งความล้มเหลว เราต้องมาติดตามกันต่อในส่วนต่อไปครับ
ส่วนที่ สี่ รอยเปื้อนที่งดงาม ลุงเขียวมองหน้าเด็กชายตัวน้อย สลับกับจักรยานคันเก่า โซ่ที่หลุดห้อยรุงรัง เปรอะเปื้อนน้ำมันสีดำ ตัดกับถุงเท้าสีขาวของเด็กน้อย ลุงเขียววางถุงผ้าที่มีกบใส่ไม้ลงบนม้านั่ง แล้วย่อตัวลงนั่งยองๆข้างจักรยาน สัญชาตญาณความเป็นช่างที่หลับไหลไปนาน ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น แกเอื้อมมือไปจับโซ่จักรยาน ความเย็นและคราบน้ำมันที่เลอะมือนั้น แทนที่จะทำให้รู้สึกสกปรก กลับทำให้ลุงเขียวรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด ราวกับได้จับมือเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน ด้วยความชำนาญ ลุงเขียวขยับเฟือง หมุนบันไดถีบเบาๆเพียงไม่กี่จังหวะ เสียงดังแกรกก็ดังขึ้น พร้อมกับโซ่ที่เข้าล็อกอย่างสมบูรณ์ เด็กน้อยปรบมือดีใจกระโดดโลดเต้น พร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณอย่างสวยงาม คุณตาเก่งจังเลยครับ ขอบคุณนะครับ รอยยิ้มไร้เดียงสาของเด็กชาย เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจที่แห้งผากของแก เด็กน้อยล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบลูกอมเม็ดหนึ่งยื่นให้ นี่ครับ ค่าจ้าง ผมมีเท่านี้ ลุงเขียวหัวเราะร่า เป็นเสียงหัวเราะที่ออกมาจากท้องน้อยครั้งแรกในรอบวัน แกรับลูกอมเม็ดนั้นไว้ แล้วลูบหัวเด็กชายอย่างเอ็นดู ไม่ต้องหรอกลูก เก็บไว้กินเถอะ ตาทำให้ฟรี แค่หนูขี่ระวังระวังก็พอแล้ว วินาทีที่เด็กชายปั่นจักรยานออกไป ลุงเขียวมองดูมือที่เปื้อนคราบน้ำมันดำเมี่ยมของตัวเองอีกครั้ง คราวนี้แกไม่ได้เห็นความสกปรก หรือร่องรอยของความชราภาพ แต่แกกลับมองเห็นเครื่องมือที่ยังใช้งานได้ดี แกฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ตลอดเช้าวันนี้ แกเอาแต่วิ่งหาเงินเพื่อมายืนยันคุณค่าของตัวเอง แต่เมื่อกี้เพียงแค่แกใช้สองมือและน้ำใจ แกกลับได้รับรอยยิ้มและการยอมรับที่เงินก็ซื้อไม่ได้ ธรรมะข้อหนึ่งผุดขึ้นในใจเรื่องอัตถจริยา หรือการบำเพ็ญประโยชน์ ความหมายของคนเราอาจไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำอะไรให้กับโลกใบนี้บ้างต่างหาก ลุงเขียวเช็ดมือกับกางเกงอย่างไม่นึกรังเกียจ แล้วหยิบถุงผ้าที่มีกบใส่ไม้ขึ้นมาสะพายไหล่ แต่คราวนี้น้ำหนักของมันดูเบาลงกว่าเดิมมาก
ส่วนที่ ห้า ค่าตอบแทนที่ไม่มีตัวเลข ลุงเขียวเดินออกจากสวนสาธารณะด้วยจังหวะก้าวที่กระฉับกระเฉงขึ้น ระหว่างทางเดินกลับบ้านผ่านตลาดที่เริ่มวาย แกเห็นป้าแมว แม่ค้าขายขนมหวานเจ้าเก่าแก่กำลังยืนหน้าดำคร่ำเครียดอยู่หน้าแผงขายของ ขาโต๊ะไม้ไผ่ข้างหนึ่งของแผงขนมหักพับลงมาทำให้ถาดขนมเอียงกระเทเร่เกือบจะหกเลอะเทอะ ป้าแมวพยายามหาอิฐมาหนุน แต่ก็ไม่ได้ระดับ ลุงเขียวไม่รอช้า เดินตรงเข้าไปทันที ป้าแมว เดี๋ยวผมดูให้ แกบอกเสียงนุ่มก่อนจะวางถุงผ้าลง
ลุงเขียวมองสำรวจแผลไม้ที่หัก แล้วมองหาเศษไม้แถวนั้น โชคดีที่มีลังไม้เก่าทิ้งวางอยู่ใกล้ถังขยะ แกเดินไปดึงไม้แผ่นหนึ่งออกมา ใช้กบไสไม้คู่ใจที่เพิ่งถูกร้านของเก่าตีตราว่าไร้ค่า ไสแต่งไม้แผ่นนั้นอย่างคล่องแคล่ว เสียงครูด ครูดของใบมีดที่กินเนื้อไม้ ฟังดูไพเราะราวกับดนตรี เศษไม้ฝอยม้วนตัวออกมาอย่างสวยงาม เพียงไม่นาน ลุงเขียวก็ได้ไม้ดามขาโต๊ะที่พอดีเป๊ะ แกตอกตะปูยึดอย่างแน่นหนา จนแผงขายของกลับมาตั้งตรงมั่นคงเหมือนเดิม ป้าแมวยิ้มแก้มปริ ยกมือไหว้ขอบคุณยกใหญ่ โอ้ย พี่เขียว ถ้าไม่ได้พี่ แผงฉันคงพังหมดแล้ว จะไปจ้างช่างที่ไหนมาซ่อมเดี๋ยวนี้ก็คงไม่มีใครมา นี่พี่คิดเท่าไหร่ว่ามาเลย ลุงเขียวโบกมือปฏิเสธพัลวัน ไม่เอาไม่เอาป้า เพื่อนบ้านกัน ช่วยช่วยกันไปเถอะ ป้าแมวไม่ยอม รีบหยิบขนมชั้น ขนมต้ม และทองหยิบใส่ถุงใบใหญ่ยัดใส่มือลุงเขียว รับไปเถอะพี่ เอาไปฝากเจ้าจุก มันวันนี้วันเกิดมันไม่ใช่เหรอ ฉันจำได้ ลุงเขียวรับถุงขนมมาด้วยความตื้นตันใจ น้ำหนักของถุงขนมในมือ มันช่างหนักแน่นไปด้วยน้ำใจไมตรี แกพบความจริงอีกข้อหนึ่งว่า บางครั้งการแลกเปลี่ยนในโลกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องผ่านตัวกลางที่เรียกว่าเงินเสมอไป ทักษะฝีมือที่แกมี บวกกับความมีน้ำใจ มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินทางความรู้สึก และแปรเปลี่ยนเป็นข้าวของที่จำเป็นได้เช่นกัน
ส่วนที่ หก ชุบชีวิตเศษไม้ เมื่อกลับถึงบ้าน ลุงเขียววางถุงขนมจากป้าแมวลงบนโต๊ะอาหาร กลิ่นหอมหวานของขนมไทยลอยฟุ้งไปทั่วบ้าน แกมองไปที่นาฬิกา อีกไม่กี่ชั่วโมงหลานชายจะกลับจากโรงเรียน ขนมมีแล้ว แต่ของขวัญล่ะ สายตาของลุงเขียวเหลือบไปเห็นเศษไม้สักชิ้นหนึ่ง ที่เหลือติดกระเป๋ามาจากตอนซ่อมแผงให้ป้าแมว เป็นเศษไม้ชิ้นเล็กๆ ที่ดูไร้ราคาหากมองผ่านๆ แต่ในสายตาของช่างไม้เก่าอย่างแก แกเห็นรูปทรงบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ลุงเขียวหยิบกบไสไม้ตัวเดิมออกมา วางเศษไม้ลงบนโต๊ะทำงานตัวเก่า แล้วเริ่มลงมือ จิตใจของแกจดจ่ออยู่กับเนื้อไม้ สมาธิที่ตั้งมั่นทำให้ความกังวลเรื่องเงินทองจางหายไป เหลือเพียงความสงบเย็น เสียงกบไสไม้ที่เฉือนเนื้อส่วนเกินออก ค่อยๆ เผยให้เห็นรูปทรงโค้งมนที่ซ่อนอยู่ภายใน ลุงเขียวตั้งใจจะทำรถไม้คันเล็กๆ ให้หลานชาย แกบรรจงขัดแต่งลบคมทุกมุมอย่างประณีต ราวกับกำลังเจียระไนเพชรเม็ดงาม เหงื่อเม็ดเล็กๆ ผุดพรายตามไรผม แต่ใบหน้าของแกกลับเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่มือกำลังทำงาน ใจของแกก็นึกทบทวนถึงเหตุการณ์ที่ร้านของเก่า เจ้าของร้านบอกว่า กบไสไม้นี้ไร้ค่า เพราะไม่มีใครใช้แล้ว แต่ตอนนี้กบไสไม้ตัวเดียวกันนี้กำลังสร้างของขวัญชิ้นพิเศษที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ มันทำให้แกเข้าใจสัจธรรมข้อใหญ่ว่า สิ่งของหรือแม้แต่คน จะมีค่าหรือไม่มีค่าไม่ได้อยู่ที่ คนอื่นตีราคา แต่อยู่ที่ว่าเรานำมันมาใช้ทำประโยชน์อะไรต่างหาก ถ้าเราวางตัวเองไว้เฉยๆ รอให้คนมาจ้าง เราก็อาจจะรู้สึกไร้ค่าเหมือนกบไสไม้บนหิ้งโชว์ แต่ถ้าเราหยิบศักยภาพที่มีออกมาใช้ ลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อคนอื่น หรือเพื่อคนที่เรารัก ความหมายของชีวิตก็จะปรากฏขึ้นทันที โดยไม่ต้องรอให้ใครมาอนุมัติ รถไม้คันน้อยเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง สวยงามและแข็งแรงกว่ารถพลาสติกราคาแพงเป็นไหนๆ เพราะมันไม่ได้ประกอบขึ้นจากโรงงาน แต่ประกอบขึ้นจาก หัวใจ ของปู่คนหนึ่ง ส่วนที่ เจ็ด ของขวัญชิ้นเดียวในโลก แดดร่มลมตก เสียงเจี๊ยวจ้าวของเด็กนักเรียนเลิกเรียนดังมาแต่ไกล เจ้าจุก หลานชายตัวน้อยวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในบ้าน พร้อมกับวางกระเป๋านักเรียนลงอย่างรวดเร็ว กลิ่นหอมของขนมหวานจากฝีมือป้าแมวที่จัดเรียงไว้บนจาน ดึงดูดความสนใจของเด็กน้อยได้เป็นอย่างดี ปู่ครับ วันนี้มีขนมเยอะแยะเลย ใครซื้อมาหรอครับ เจ้าจุกถามตาโต ลุงเขียวยิ้มอย่างอบอุ่น ตอบหลานไปว่า ผู้ใหญ่ใจดีเขาฝากมาให้เองน่ะ กินให้อร่อยนะลูก วันนี้วันเกิดเองนี่นา หลังจากอิ่มหนำกับขนมหวานแสนอร่อย ลุงเขียวก็ค่อยๆหยิบห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ ที่ห่อวัตถุบางอย่างไว้ออกมาจากข้างหลัง แกยื่นให้หลานชายด้วยใจที่เต้นระทึก ลึกๆแล้ว แกยังกลัวว่ารถไม้คันเล็กๆ ที่ทำจากเศษไม้เหลือใช้ จะสู้รถบังคับราคาแพงที่เพื่อนๆของหลานมีได้หรือเปล่า สุขสันต์วันเกิดนะไอ้จุก ปู่ไม่มีเงินซื้อของแพงๆให้ มีแต่เจ้านี่แหละที่ปู่ตั้งใจทำเองกับมือ เจ้าจุกแกะห่อกระดาษออกอย่างตื่นเต้น ทันทีที่เห็นรถไม้ขัดเงาสวยงาม ล้อหมุนได้คล่องปรือ แววตาของเด็กน้อยก็เป็นประกาย ว้าว ปู่ทำเองเหรอครับ สวยจังเลย เท่กว่าของไอ้ป้อมตั้งเยอะ คันนี้มีคันเดียวในโลกเลยใช่ไหมครับ คำพูดไร้เดียงสาของหลานชายทำเอากำแพงความน้อยเนื้อต่ำใจในใจของลุงเขียวพังทลายลงจนหมดสิ้น แกดึงหลานเข้ามากอด น้ำตาแห่งความปิติไหลซึมออกมาเงียบๆ ความสุขที่เกิดขึ้นในนาทีนั้น มันยิ่งใหญ่คับหัวใจ ยิ่งกว่าตอนที่แกเคยเซ็นเช็คซื้อของขวัญราคาแพงในอดีตเสียอีก แกได้เรียนรู้แล้วว่า คุณค่าของของขวัญไม่ได้อยู่ที่ป้ายราคา แต่อยู่ที่ความรักและความตั้งใจของผู้ให้ และผู้รับก็สัมผัสได้ด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยการตีมูลค่าเป็นตัวเงิน
ส่วนที่ แปด เศรษฐีน้ำใจ หลังจากวันเกิดของเจ้าจุกผ่านไป เรื่องราววีรกรรมเล็กๆ ของลุงเขียว ที่ซ่อมจักรยานให้เด็กในสวนสาธารณะ และซ่อมแผงขายของให้ป้าแมว ก็เริ่มแพร่สะพัดออกไปปากต่อปากในละแวกชุมชน จากลุงแก่ๆที่เคยนั่งเหงาอยู่หน้าบ้าน เริ่มมีเพื่อนบ้านแวะเวียนมาหาไม่ขาดสาย ลุงเขียว ช่วยดูขาเก้าอี้ให้หน่อยสิ ปู่เขียว ช่วยซ่อมด้ามไม้กวาดให้หน่อยครับ เสียงเรียกหาช่างเขียว เริ่มกลับมาได้ยินอีกครั้ง แต่คราวนี้ต่างออกไป เพราะลุงเขียวประกาศชัดเจนว่าไม่รับเงิน แต่เชื่อไหมครับว่า ถึงแม้แกจะไม่รับเงิน แต่บ้านของลุงเขียวกลับไม่เคยขาดแคลนของกินเลย วันนี้ป้าข้างบ้านเอามะม่วงสุกจากสวนมาฝากเป็นการตอบแทนที่ซ่อมกรงนกให้ วันรุ่งขึ้น ร้านขายข้าวแกงหน้าปากซอย ก็ฝากแกงเขียวหวานถุงโตมาให้ เพราะลุงเขียวไปช่วยซ่อมกลอนประตูร้าน ลุงเขียวค้นพบวิถีชีวิตแบบใหม่ ที่เรียกว่าเศรษฐกิจฐานบุญ หรือการแลกเปลี่ยนด้วยน้ำใจ แกไม่ได้รวยเงินทองเพิ่มขึ้นแม้แต่บาทเดียว แต่แกกลับรู้สึกรวยมิตรภาพ และรวยความสุขมากกว่ามหาเศรษฐีคนไหนๆ ในทุกๆเช้า ลุงเขียวตื่นขึ้นมาด้วยความกระปรี้กระเปร่า แกไม่ได้ตื่นมาพร้อมกับความกังวลว่าจะหาเงินจากไหน แต่ตื่นมาพร้อมกับคำถามที่ว่า วันนี้เราจะทำประโยชน์ให้ใครได้บ้าง พื้นที่ว่างหน้าบ้านที่เคยเงียบเหงา กลายเป็นโรงซ่อมเล็กๆ ที่มีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้คนแวะเวียนมาเสมอ ลุงเขียวได้ที่ยืนในสังคมกลับคืนมา ไม่ใช่ในฐานะคนแก่ไร้ค่า แต่ในฐานะที่พึ่งพาของชุมชน ธรรมะเรื่องการให้ทานโดยไม่หวังผลตอบแทน ได้พิสูจน์ผลลัพธ์ให้เห็นทันตาว่า ยิ่งให้เรายิ่งได้รับ และสิ่งที่ได้รับกลับมานั้น มันเติมเต็มช่องว่างในจิตใจที่เงินไม่อาจถมให้เต็มได้
ส่วนที่ เก้า ความหมายที่แท้จริงของวัยชรา เย็นวันหนึ่ง ลุงเขียวนั่งลงบนเก้าอี้โยกตัวเดิมที่แกเคยนั่งทอดถอนใจเมื่อตอนต้นเรื่อง แสงแดดสีทองยามเย็นสาดส่องเข้ามาเหมือนวันนั้น แต่ความรู้สึกในใจของแกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แกมองดูมือที่เหี่ยวย่นของตัวเองอีกครั้ง คราวนี้แกไม่ได้เห็นมือที่ไร้เรี่ยวแรง แต่เห็นมือของผู้สร้างและผู้ให้ เป็นมือที่ซ่อมแซมรอยร้าว ไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่รวมถึงรอยร้าวในใจของผู้คนด้วย ลุงเขียวหลับตาลงพิจารณาถึงคำถามที่เคยค้างใจ ถ้าแก่แล้วไม่มีเงิน เราจะยังมีความหมายอยู่ไหม คำตอบมันชัดเจนก้องอยู่ในหัวใจแล้วว่า เงินเป็นเพียงปัจจัยในการดำรงชีพ แต่ความหมายของชีวิตคือการทำหน้าที่ของมนุษย์ให้สมบูรณ์ต่างหาก สำหรับคนวัยเกษียณอย่างพวกเรา หน้าที่อาจไม่ใช่การออกไปต่อสู้แข่งขันหาทรัพย์สินเงินทองเหมือนตอนหนุ่มสาว แต่คือการเป็นร่มโพร่มไทรเป็นผู้ให้ปัญญา ให้ความเมตตา และเป็นตัวอย่างของความสุขที่สงบเย็น
แกเข้าใจแล้วว่า คนเราไม่ได้หมดค่าเพราะอายุที่มากขึ้น หรือเงินในกระเป๋าที่น้อยลง เราจะหมดค่าก็ต่อเมื่อเราดูถูกตัวเอง และหยุดทำความดีต่างหาก ตราบใดที่ลมหายใจยังเข้าออก ตราบใดที่สองมือยังขยับได้ เรายังสามารถสร้างความหมายให้กับโลกใบนี้ได้เสมอ แม้จะเป็นเพียงการซ่อมของเล่นชิ้นเล็กๆ หรือการส่งยิ้มให้ใครสักคน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอริยทรัพย์ที่ติดตัวเราไป และยังเป็นมรดกทางความรู้สึกที่งดงามทิ้งไว้ให้คนข้างหลัง ลุงเขียวยิ้มมุมปากอย่างมีความสุข แสงแดดสุดท้ายของวันค่อยๆลับขอบฟ้าไป แต่แสงสว่างในใจของชายชรากลับเจิดจ้ากว่าที่เคยเป็นมา เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เรามาติดตามบทสรุปส่งท้ายที่จะฝากข้อคิดเตือนใจเราทุกคนในส่วนต่อไปครับ
ส่วนที่ สิบ บทสรุปแห่งความหมาย คุณผู้ฟังครับ จากเรื่องราวของลุงเขียว เราจะเห็นว่าสิ่งที่ทำให้คนเราหมดคุณค่า ไม่ใช่ความยากจน แต่คือการที่เรามองไม่เห็นศักยภาพในการให้ของตัวเองต่างหากครับ บ่อยครั้งที่เราเอาไม้บรรทัดของโลกทุนนิยม มาวัดความสุขและความสำเร็จของชีวิต ยิ่งพอเราอายุมากขึ้น รายได้ลดลง ร่างกายเสื่อมถอย เราก็มักจะเผลอคิดไปว่า ตัวเรากำลังจะกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ ทั้งที่ความจริงแล้ว ช่วงวัยนี้คือช่วงเวลาที่งดงามที่สุด เพราะมันคือช่วงเวลาที่เราได้สะสมประสบการณ์ ความรู้และความเมตตามาตลอดชีวิต เปรียบเสมือนไม้ผลที่บ่มเพาะตัวเองจนสุกงอม พร้อมที่จะส่งต่อรสหวานแห่งปัญญาให้กับคนรุ่นหลัง ธรรมะข้อสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากลุงเขียวคือ อริยทรัพย์ หรือทรัพย์อันประเสริฐที่มีอยู่ภายในใจ เงินทองภายนอกอาจมีวันหมดไป ถูกขโมยได้ หรือเสื่อมค่าตามกาลเวลา แต่ความดี น้ำใจ และทักษะวิชาความรู้ เป็นทรัพย์ที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ และยิ่งใช้ ยิ่งให้ก็ยิ่งงอกเงย หากวันนี้คุณผู้ฟังท่านใดกำลังรู้สึกท้อแท้ หวาดหวั่นกับตัวเลขในบัญชีที่ลดน้อยถอยลง ลองวางความกังวลนั้นลงสักครู่ แล้วหันกลับมามองดูมือสองข้างของตัวเองดูสิครับ มือที่ผ่านร้อนผ่านหนาวคู่นี้ ยังทำอะไรเพื่อคนอื่นได้อีกมากมาย รอยยิ้มของคุณ คำพูดปลอบโยนของคุณ หรือแม้แต่การรับฟังด้วยหัวใจ ทั้งหมดนี้คือของขวัญอันล้ำค่าที่เงินล้านก็ซื้อไม่ได้ ดังนั้น อย่าให้คำว่าไม่มีเงิน มานิยามว่าเราไม่มีค่า ความหมายของชีวิตไม่ได้จบลงเมื่อเราเกษียณอายุ แต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในรูปแบบใหม่ รูปแบบของผู้ให้ ผู้แบ่งปัน และผู้เป็นร่มโพร่มไทรที่ร่มเย็น จงภูมิใจในริ้วรอยแห่งประสบการณ์ จงภูมิใจในความธรรมดาที่แสนพิเศษ เพราะตราบใดที่หัวใจของคุณยังเต้นเพื่อผู้อื่น คุณคือมหาเศรษฐีที่แท้จริงในโลกแห่งธรรมะใบนี้ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการชื่นใจเมื่อได้ฟัง หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมาชื่นใจ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา หกโมงเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ